สวัสดีครับทุกคนวันนี้ท็อปจะพาทุกคนไปเอาชีวิตรอดในป่าประวันว่าป๊าป๊าจะเอาชีวิตรอดในป่าไหวไหม คือในชีวิตจริงอะทุกคนไม่น่าจะรอดนะป้าทุกคนงั้นเดี๋ยวท็อปจะพาปาล์มเข้าไปเอาชีวิตรอดในป่ากัน ประวัน เพราะว่าไปป่ากันไหมประวันมีหน้าที่ไปล่าป๊าป๊ามีหน้าที่ทำกับข้าวโอเค โอเค อันนี้จะกินนิ้วแล้วอันนี้ไม่น่าใช่นะ ไม่ใช่
Hey, sleepyhead. Final.
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในป่า Green Hell แล้วทุกคน เราจะต้องเอาชีวิตรอดในป่า การเอาชีวิตรอดในป่านะทุกคน เราไม่ได้แบบว่าใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดานะทุกคน มันจะตายเอา ท็อปขอเรียกไอ้ตรงข้อมือเนี่ยไอ้นาฬิกาเจ้าปัญหาทุกคน เพราะว่าเราจะต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่ feel เหมือนแบบอยู่ในชีวิตจริงเลยทุกคน สีแดงคือโปรตีน สีเหลืองก็คือคาร์โบไฮเดรต สีเขียวไขมัน แล้วก็ต้องดื่มน้ำสะอาดด้วย
ยังไงต่ออ่ะต้องจับปลาเนี่ย
บอกเลย แต่ว่าตอนนี้ในกระเป๋าเราและในมือเราอ่ะมันไม่มีอะไรเลยเราจะใช้มือเปล่าจะไปจับอย่างนี้ก็จับไม่โดนดิต้องไปหาอุปกรณ์ก่อนที่มันสามารถทำมาเป็นอาวุธได้เว้ย
หินผมมีหิน
เฮ้ยหินน่ะมันสามารถเอามาทำเป็นอาวุธได้คุณรู้ไหม
จัดการ
เราก็จะใช้มือเปล่าหักหินเลยทุกคน เปิดโต๊ะประดิษฐ์ขึ้นมา แล้วก็จะใช้หินจำนวน2ก้อนนะทุกคนประดิษฐ์มาเป็นคมมีดหินเราจะต้องหาของกินกันก่อนในป่าเนี้ย
เราจะต้องทำหอกก็ไปแทงปลา
ใช่เดี๋ยวท็อปขอหาต้นไม้ก่อนนะทุกคนในป่านี้ไม่ได้ใช้ชีวิตง่ายๆนะทุกคนเพราะเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราจะเจอข้างหน้าสัตว์ป่าสัตว์ร้ายมันมีเยอะมากในป่านี้นี่ สับไป เขวี้ยงไป เปิดโต๊ะมาโอ้ยโต๊ะของเราดีมากเลยโต๊ะนี้เราสามารถประดิษฐ์ได้ทุกๆอย่างเลย
เราเอานี้ไงไม้มาเหลาให้ปลาอย่างมันคมๆแล้วไปแทงปลา
ไหนนะผมขอดูหน่อยของคุณแหลมยังโอ้แหลมแล้วนี่ของผมก็แหลมแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าแทงผมดิเดี๋ยวผมตายนี่เราไปจับปลากันทุกคนไหนขอดู skill การจับปลาของปาล์มหน่อยสิ โอ้โห ไม่เห็นได้อะไรเลยมาดูผมมาดูผมโอ้ โห นี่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 
ปลามังกร
โอ้โห ขอโทษนะเจ้าปลาน้อยนี่ผมก็ได้มาเหมือนกันคุณ
นี่
นี่เจ้าหนูน้อย
นี่
โอ้คุณเป็น professional มากเลยนะเนี่ยเรื่องการจับปลา
ฉันชนะการจับปลาไปแล้ว เราต้องหาที่พักก่อนมืดคืนนี้
เห็นไหมทุกคน ใช่เราออกเดินทางกันเถอะในกระเป๋าตอนนี้มีปลาอยู่แค่ตัวเดียวทุกคนแต่ว่าเราจะต้องเก็บพวกแหล่ง
เรามีภารกิจไหมเนี่ย
ภารกิจของเราเหรอเราจะต้องไปหาตามหาแฟนของเราที่ชื่อว่ามีอาแต่ตอนนี้มีอาอยู่ไหนอะเราก็ไม่รู้นะทุกคนนี่มีกล้วยด้วยเราขอเก็บกล้วยไว้ก่อนคุณผมเตี้ยผมเก็บไม่ถึงอะ
โดดไงทำให้ดู
นี่ไง เก็บได้เก็บได้จริงโอเคไป
โอ้โห
คุณ
จะตกไหมเนี่ย
ต้องเดินระวังระวังนะคุณหน้าผานี้มันคือสูงใหญ่มากเลย คุณต้องย่องย่องเบากว่านี้ถ้าตกลงไปเราตายแน่ทุกคนอุ๊ย
วิ่ง
เลยต้องตกลงไปหน้าผาเราตายแน่
ตามมาตาม
ป่ะเราออกเดินทางหาที่ตั้งกันดีกว่าทุกคน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะน้องหน้าตา
เอาวิ่งแล้ว
วิผมแล่นตัวนิ่มแล้วอ่ะเราจะได้อะไรจากตัวน้องเขามาบ้าง นี่เนื้อตัวนิ่ม3แถบนะทุกคนแต่ว่าเนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อสดเราไม่สามารถกินได้ตามเหมือนในชีวิตจริงเลยใครจะไปกินเนื้อสด
อะไรตก
เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมอะไรตก
ถั่ว
นี่ถั่วเดี๋ยวผมเก็บให้
นี่แหละตัวกินเพิ่มไขมัน
ใช่ถั่วเพิ่มไขมันเก็บไว้ การใช้อยู่ชีวิตอยู่ในป่าเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะคุณปาล์มผมมีอะไรจะบอก
มะพร้าว
ตัวผมสกปรกผมจะต้องไปล้างตัวก่อน
คุณมีตัวอะไรอยู่ข้างล่าง
โอ้โห ทำไมน้องน่ารักจังผมขอไปหาน้องได้ไหม ทุกคนตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะแต่เราจะต้องย่องนะ
น้องวิ่งไปแล้ว
น้องคือเอาหรอผมก็ได้ยินเสียงน้องกรี๊ดอ่ะโอ้อะไรเนี่ยไม่เจอน้องเลย
เนี่ยเราลงก่อนไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ อุ้ยน้องเก่งมากเลยน้องเดินไปเก่งมากเลยทุกคนดูดิ น่ะ ขอลงไปล้างตัวแป๊บนึงตัวสกปรกโอ้โหน้ำนี้คือน้ำเขาบอกว่าเป็นน้ำที่ไม่ปลอดภัยเลยแต่ว่าล้างตัวก็ได้อยู่หรอก ดูดิสกปรกไปหมด
แล้วสกปรกกว่าเดิมหรือเปล่า
ใช่สะอาดขึ้นแล้วนิดนึงปะ
เราเห็นฝั่งตรงข้ามไหม
เหมือนเป็นโดมเลยคุณ เราไปตั้งแคมป์ตรงนั้นเลยป่ะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
เก็บน้องหอยทาก1ชิ้นฟับ
เฮ้ย มันต้องมีพวกชนเผ่าอยู่มาก่อนแน่ๆ
คุณอันนี้คือลิงดูดิ คุณต้องระวังนะเขาอาจจะกลับมาอยู่ในที่พักเขาก็ได้นะเพราะว่าเขาทำเหมือนเป็นที่พักของเขาเลย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ใช่ผมได้ยินเสียงเหมือนกัน
มีกระเป๋าอยู่ตรงนี้กระเป๋าไม้ไฟมีคนเอากระเป๋าของคนมาเผา
อุ้ย หรอ อุ้ยผมได้แผนที่
At least what's left of it.
ผมเก็บแผนที่มาก่อน นี่เราได้แผนที่แล้วทุกคนนี่ ป่าช่างกว้างใหญ่เหลือเกินทุกคนแล้วเราจะไปหามีอาได้ยังไงล่ะ
เราสร้างที่หลบฝนก่อนดีกว่า
ได้
เราสามารถสร้างได้ด้วยเรามีสมุดคู่มือ
ใช่เรามีสมุดคู่มือนี่ไงเราสามารถทำเป็นพวกกิ่งไม้ไว้ให้เราผมทำเตียงดีกว่าคุณปาล์ม
ไม่ใช่ผมสร้างซุ้มไหมผมจะวางซุ้มไว้ตรงนี้
โอเคคุณวางซุ้มไว้แล้วเดี๋ยวผมจะไว้เตียงไว้ข้างล่างเราจะได้นอนหลบฝนได้ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างเตียงนอนให้
เนี่ยใบตองค่ะอ๋อ
ได้อยู่ผมได้อยู่มาเจอแล้ว นี่เก็บไปต้อมเตรียมไว้ต้องไว้ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลยผมเดินมาจนดึกแล้วตอนนี้ฟ้ามืดแล้ว
ยังไม่มีที่นอนเลยเรายังไม่ก่อไฟเลยเราจะรอดไหม
ใช่จะรอดไหมทุกคน
ผมนอนก่อนละกัน
โอเค ทุกคนเริ่มมืดแล้วมันก็เริ่มน่ากลัวนะจริงๆแล้วอะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง 2 ทุ่มแล้ว นอนก่อน ตื่นแล้วไหนขอดูหลอดอาหารหน่อยสิ
เราทำหลังคาได้ไหมอ่ะ
ตืด ได้อุ้ยคุณตอนนี้ผมหิวน้ำมากเลยอ่ะผมไปกินน้ำตรงนี้ได้ไหม คือมันบอกว่าน้ำไม่ปลอดภัยอ่ะผมเสี่ยงดวงดูดีไหมอ่ะไม่งั้นผมจะหิวน้ำอ่ะผมกินเลยแล้วกันนะทุกคน เอามือตักน้ำเลย อุ้ยเป็นลำไส้เลย แต่ว่าไม่เป็นไรเรามีสมุนไพรของเราที่หามาตอนนั้นไงมันสามารถถอนพิษลำไส้ได้เห็ดสีส้ม กินเข้าไปนี่ได้คาร์โบไฮเดรตด้วย ผมทำเตาผิงไฟก่อนแล้วกันเผื่อเอาไว้ย่างเนื้อสัตว์โอเคไหมเราแบ่งหน้าที่กัน
ทำข้างๆที่นอนเลยนะเพราะว่าผมจะทำหลังคาให้
ใช่ ได้เลยเอากองไฟเล็กมาวางไว้ตรงนี้ ปึ๊บแล้วเราก็จะไปหาพวกกิ่งไม้มาใส่ก่อนนะทุกคนมันต้องการใช้ประมาณพวกกิ่งไม้เล็กอันนี้ก็หักไม้ทิ้งเลย นี่แล้วเราก็ไปตัดไม้มาก่อนเนี่ยไม้เต็มเลย ของพวกนี้เราจะเอาไปทำกองฟืนกองไฟเราจะได้เอามาย่างเนื้อกินกัน นี่อันนี้เราก็ทำการเอาไปใส่เลย โอเค เรียบร้อยแต่ว่ามันจะต้องทำไฟอ่ะปาล์มอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ทำไฟคือเราต้องทำยังไงอ่ะ
ผมรู้ แบบว่าชนเผ่าไหม
อย่างเงี้ยเหรอ
เออต้องใช้ไม้กระดานจากตอไม้อันนี้
โอเค ผมขอนะ
ต้องสับตรงให้มันเป็นไม้กระดาน
อุ้ยมันไม่แตกนี่ไงได้แล้วไม้กระดาน เราก็เข้าไปที่โต๊ะประดิษฐ์ของเราเหมือนเดิมนะทุกคนเอาไม้กระดานใส่เข้าไปเป็นกิ่งไม้นี้นี่เราจะได้สว่านมือเฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เราต้องใช้ใบไม้แห้ง
ใช่ไหมไม่งั้นมันก็ไม่สามารถจุดมาเป็นเชื้อเพลิงได้ใช่ไหมผมว่าเดี๋ยวผมไปหาใบไม้แห้งจากในป่า
นี่ไงเต็มเลยเนี่ยดูต้นนี้ดิ
ไหน
ต้นนี้มีใบแห้งๆเต็มเลย
อ๋อเนี่ยมันจะมีใบสีเขียวๆกับใบแห้งๆใช่ไหม
คุณท็อปมีกะลามะพร้าวไม่ใช่หรอคุณท็อปเอามาวางไว้ตรงนี้สิ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ตอนนี้ฝนตกไหม
มันรองน้ำฝนได้
ผมจะมาลองน้ำฝนให้คุณปั๊มกินเพราะว่าน้ำตรงนั้นสกปรกมากกินเลยแล้วกันนะทุกคน เอามือตักน้ำเลย อุ้ยเป็นลำไส้เลย นี่ฟึบกะลามะพร้าวลองน้ำฝน เดี๋ยวผมขอกินเนื้อมะพร้าวก่อนนะ เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเราก็ขาดไขมันอีกนิดนึงเราต้องกิน
ผม
ใช่ต้องกินกล้วย นี่กะลามะพร้าวโยนลงไปนี่ลองน้ำ ผมจะทำการจุดไฟให้เอง มา แล้วเราก็เติมเชื้อเพลิงลงไป ปุ๊บ คุณระวังขาไหมนี่ได้แล้วระวังหัวไหมหลบไปก่อน นี่ ผมได้เนื้ออันนี้มา
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ปิ้ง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 
คุณทำไมผมไม่ได้ยินเสียงคนพูดกันตรงเนี้ย
จริงเหรอ
ได้ยินไหมสัก
เฮ้ยได้ยินเสียงแว่วๆคุณแต่ผมไม่รู้มาจากไหน
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เฮ้ยผมเห็นแล้วเหมือนกัน อันนี้คือบ้านของเขาหรือเปล่าคุณแล้วเราก็มาบุกรุกที่ของเขาหรือเปล่า
อ่ะวะ เขาเห็นเราแล้ววิ่งแล้วเขาวิ่งหนี
อุ้ย คุณ ระวังนะคุณเขามีธนู อุ้ยคุณระวัง เดี๋ยวผมช่วย
เออ
จ้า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  อุ้ยคุณ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยเราได้ธนูมาด้วยทุกคน
หรือว่าเขาแค่มาดักสัตว์หรือเปล่าเนี่ย
กับธนู แล้วคุณฆ่าเขาทำไมอ่ะ
ผมว่าผมแลกเขาเลย
คุณแล่เขาเลยเหรอคุณเริ่มป่าเถื่อนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
ก็เราอยู่ในป่านี่
คุณได้อะไรมาบ้างอ่ะอุ้ยคุณผมเห็นแขนผม ผมรู้สึกว่าแขนผม ดูดกันสนุกเลยอ่ะคุณปิง หยิบออกก่อนโอ้โหข้างนี้มีไหมเนี่ย
ตัวผมมี
คุณเป็นแผลด้วยนี่
ตรงไหนอ่ะ
คุณเนี่ย คุณต้องแปะแผลนะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะตายคุณตายแล้วผมจะอยู่ยังไง
ผม
โอ้
ชำนาญป่า
โห ก็เอาไปตองพันนะทุกคน
สบาย
อุ้ยคุณเนื้อเราไหม้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเพิ่งนึกออก ยังไม่ไหม้สุกแล้ว ของคุณล่ะ <laughs> เนื้อปลามังกรไหม้เลย
จริงเหรอ
จริงนี่ผมหยิบขึ้นมาดิอันนี้ของผมสุกแต่ของคุณนี่คือไหม้เรียบร้อยเลย
เลย อยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่นี่นี่ผมทิ้งไว้ให้นี่เนื้อของคุณ
กินได้ไหมอ่ะ
กินไม่ได้คุณอยากกินคุณเดี๋ยวมันตาย คุณกินเข้าไปจริงๆเหรอ
เขาบอกว่าสภาพจิต-2 Oh my god
<laughs> ป้าคุณออกเดินทางกัน
นำเลย
ผมจะพาคุณเข้าไปในป่าเพื่อไปหาสมุนไพรเพื่อเราเจ็บป่วยไง อุ้ยคุณมีนกแก้วมาคอตาย
ผมเก็บเอง
โอเค
เฮ้ยอะไรกัดผมอ่ะ
อุ้ยคุณเสือ โอ้
โอ้โห
แม่นมากดูดิเสือตกใจอ้าปาก โอ้คุณ ไหล่ด้านซ้ายคุณมีผ้าพันแผลไหม
มีแต่ว่าพันไม่ได้เหมือนเป็นแผลเลือดไหลไม่หยุดมันใช้ผ้า
คุณจะตายไม่ได้คุณเอาผ้าอะไรพันไปก่อนคุณต้องพันไปก่อนไปตองน่ะมีไหม
ได้ มีเบิกมาก
พันไปก่อนเดี๋ยวเรารีบไปหาสมุนไพรปล่อยน้องนอนไว้อยู่นี้ก่อนแป๊บนึงไปเร็วเราต้องไปหาพวกสมุนไพร อุ้ยแผลคุณเน่าแล้วอ่ะ
ผมมีไข้ด้วยอะตอนเนี้ย
คุณมีไอ้นั่นไหมผมมีหนอนมันต้องเอาหนอนไปใส่คุณเอาหนอนไปใส่
นอนใส่แผลเหรอ
ใช่ แผลด้านซ้ายคุณอ่ะมันต้องให้หนอนมันกิน
ใส่หนอนไปแล้ว
ใส่หนอนไปแล้วมันกินไหมอ่ะหนอนมันกินหนองไหมอ่ะ
กิน
คุณแล้วแผลคุณจะหายไหมอ่ะ ไปเอาไปล่าสัตว์กันต่อดีกว่า
โอ้ผมโดนกัด
โอ้ยผมก็โดนกัด อุ้ย
แล้วกลับเข้าเต็นท์ก่อน
ไปแล้วเราเข้าเต็นท์กันดีกว่า คุณปั๊มอยู่ไหนคุณปั๊มนอนพักก่อนนะเดี๋ยวผมจะออกไปหาของให้ก่อนนะแป๊บนึงนะผมจะต้องหาสมุนไพรมาให้พวกคุณนะ
พวกอะไรเราอยู่กันสองคน
นี่อันนี้คือใบยาสูบ ตับ จะต้องรีบหาสมุนไพรสีเหลืองนั้นให้เจอ อุ้ย ผมเจอเนื้อนกด้วย นกทูแคน คุณจะเอาอะไรนะต้นสีม่วงเหรอ ผมเก็บต้นสีอันนี้มาได้อะสมุนไพรไม่ทราบชื่ออะบอก เร็วๆคุณแผลคุณเป็นแผลสดอีกแล้ว
ไม่ใช่อันนี้แก้ผื่น
อ้าว อยู่ไหนอะ
ยอมเข้าป่ารกๆแล้วแหละ
ใช่เราเดินที่โล่งมันไม่มีอะไรหรอกคุณ
เออ
ป่านี้มันใหญ่มากเลยนะคุณนี่ไงผมเจอพอดีเลยโอ้โหคุณจอดได้พอดีเลยนี่ผ้าพันแผล ต้นไม้นี้แหละมันสามารถเอามาทำเป็นผ้าพันแผลได้ทุกคนแล้วก็เปิดโต๊ะคราฟมาแล้วก็เอาไปเนี้ยใส่แล้วไปชื่อเขาชื่อว่าใบโมนิเนเลียมันก็จะทำออกมาเป็นใบไม้ปิดแผล คุณปิดก่อนไหมแผลคุณนะ
โยนมาให้
ใบโบบี้ไดเลีย เก็บให้หมด แต่ถ้าคุณแปะไปแผลนี้ก็จะกลายเป็นแผลหนองวนไปเรื่อยๆอะผมว่า
ต้องเอามดมาเย็บ
คุณจะต้องไปเอามดเหรอ
มดเย็บ
อ๋อได้แล้วเย็บแผลเดี๋ยวผมไปเอาให้เพราะว่าผมเจอแล้วนี่ต้นนี้ เราจะสามารถเอามาทำได้ อ่ะคุณผสมให้ผมหน่อย โยนมาเดี๋ยวผมจะไปจิบมดมาให้คุณเองแต่ผมจำไม่ได้แล้วนะมดอยู่ไหน แต่ผมพอนึกออกนะว่ามดอยู่ไหนคุณตามผมมาเลยดีกว่า
เออจะเหยียบน้ำนะจริงเห็นไหม
คุณระวังนะ
ไม่จริง
โอเค คุณเนี่ยอย่างนี้คุณจะเป็นแผลติดเชื้อตายนะคุณเดินอยู่ในป่าแล้วคุณก็เจอฝุ่นละอองเจอสิ่งสกปรกอ่ะ
อืม
คุณเราหลงทางแล้วแหละบ้านเราอยู่ไหนเรายังไม่รู้เลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ มันไปแบบไร้จุดหมายแบบนี้ไม่ได้เที่ยงแล้ว
อืม
บ้านอยู่ไหน คุณมาผมมาไหนนี่
หน้าผาสูงจัง
ใช่เราหลงป่า
อืมทางนี้ดีกว่า
เฮ้ยคุณผมเจอใบอะไรไม่รู้อันเนี้ย ผมว่าอันนี้แหละใบรักษาแผลคุณคุณมานี่หน่อย ใส่ผ้าพันแผลกับใบอะไรไม่รู้ ไม่ได้อ่ะ
ปรุงยาซีซัวให้ผมไม่ได้นะ
<laughs> คุณผมเริ่มเหนื่อยแล้วผมมีอาการเหนื่อยล้า
ผมเป็นแผลจนสภาพจิตผมไม่ดีแล้วผมเริ่มเห็นภาพหลอนน่ะ
จริงเหรอ
เออ
หุย
มาทำร้ายผมอ่ะ
คุณเป็นอะไร
เออ
คุณเป็นอะไร
ไม่เฮ้ย
คุณเป็นอะไร
อย่า
คุณนี่ผมอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ ภารกิจตามหาเมีย ผมก็ใกล้จะตายแล้วผมจะต้องกลับไปนอนคนตื่น ตื่น ทุกคนเห็นไหมภารกิจครั้งแรกในการเข้าป่าของเราเพื่อนเราไปแล้วเขาจะทำได้ไหมเนี่ยทุกคน โอเคทุกคนครับไปแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันในป่าเราต้องเดินทางคนเดียวอีกเหรอ โอเคทุกคนครั้งหน้าเราจะต้องใช้ชีวิตรอดในป่าให้ได้ดูสิขนาดฝนยังร้องไห้ใส่เราเลย <laughs> ไปแล้วทุกคน bye bye จ้าถือว่าเราไม่รอดในป่านี้แล้วทุกคน
จะคิดสั้นเหรอ อย่านะ
เขาบอกว่าร่างกายฉันต้องการการพักผ่อนลงไปพักผ่อนข้างล่างไหม